สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่องหมีทำได้ครับ วันนี้ครับวันนี้มีน้องท่านหนึ่งนะครับ ทักมา พี่หมีครับ ผมจะเปลี่ยนแบต iPhone นะครับ จะเปลี่ยนแบต vivo Realme แบบของแท้ซื้อแบตมาเปลี่ยนเอง ชนิดที่เปลี่ยนขั้วแบต ผมต้องซื้อเครื่องอาร์คแบตหรือไม่ เครื่องอาร์คแบตก็คือเครื่องที่ <coughs> ใช้ต่อระหว่างแบตเตอรี่กับขั้วแบตเตอรี่ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเชื่อม เพื่อนๆอาจจะได้ยินกระแสข่าวว่า เออ ถ้าเรา ใช้เครื่องอาร์คแบตเนี่ย นะครับ แบตเตอรี่จะมีคุณภาพสูงกว่าเครื่องที่เชื่อมด้วยหัวแรงหรือเปล่า หลายๆท่านได้ข่าวมาอย่างนั้น นะครับ โอเค เมื่อได้ข่าวมาอย่างนั้นผมจะให้ดูนะครับ แบตเตอรี่ ที่วางอยู่เนี่ยก็คือมี vivo Huawei iPhone นะครับ แบตแท้ๆทั้งหมดเลย นะครับ ผมจะมาแกะให้ดูยี่ห้อแรกก็คือ vivo นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับการอาร์คแบต นะครับ นี่ครับการอาร์คแบต นี่การอาร์คแบตก็คือ นี่ครับรอยที่เขาเอาแบตเตอรี่นะครับ ที่เขาเอาแบตเตอรี่ มาต่อกับ ขั้วแบตเตอรี่ หลายๆคนถามว่าอาร์คแบตเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ไหม นะครับ มันจำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ ไม่ใช่ว่าทุกคน คนที่ไม่มีเครื่องสามารถเชื่อมแบตเตอรี่ได้ไหม กับตะกั่วได้ครับ เพราะอะไร เพื่อนๆคิดดูครับรอยอาร์คแบต นี่ครับ ด้านล่างมันคืออะไรครับ มันคือตะกั่วทุกคน มันเป็นการเชื่อมตะกั่วเหมือนกันครับ ใครไม่มีเครื่องอาร์คแบตเนี่ยก็คือเชื่อมกับตะกั่วได้เลย ถ้ามีความสามารถ นะครับ เชื่อมตะกั่วก็จะออกมาในลักษณะนี้ นี่ทุกคน แค่ไม่มีจุดอาร์คแค่นั้นเอง นี่ครับ เครื่องที่เชื่อมแบตเตอรี่แล้ว นะครับ โดยใช้ตะกั่ว ถามว่าติดเหมือนกันไหม เหมือนกันครับ เหมือนกันเลย นะครับ เหมือนกันเลย นะครับ มันไม่ได้มีผลแตกต่างว่า ถ้าอาร์คแบตแล้วแบตเตอรี่จะ อยู่ได้นาน อยู่ได้ทนกว่าเครื่องที่ไม่ได้อาร์ค เครื่องที่เชื่อมด้วยตะกั่ว คือทั้งนี้ทั้งนั้นของเดิมนี่ข้างล่างนี่มันก็คือตะกั่วนี่แหละครับ ที่สัมผัสกับตัว เอ่ ขั้วของแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าขั้วแบตเตอรี่นะ ตรงนี้เรียกแบตเตอรี่นะครับคือด้านล่างมันก็เป็นตะกั่วนี่แหละครับตะกั่วดีๆนี่แหละครับ นะครับ อ่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือหัวเว่ย เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่ ไม่มีเครื่องอาร์คแบตเตอรี่นะครับถ้าเรา สามารถเชื่อมได้ก็เชื่อมซะไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อครับ ผมนี่ผมไม่เคยมีเครื่องอาร์คนะผมพูดตรงๆทุกครั้งที่เคยให้เพื่อนๆดูผมจะเชื่อมเอาทั้งนั้นครับ แค่ว่ามันไม่สวยทุกคน แค่ว่ามันไม่สวย แค่นั้นเอง คือโจทย์ของมันก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้แบตเตอรี่เชื่อมต่อกับ กับเอ่อขั้วแบตนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันอาร์คทุกตัวครับแต่ว่าด้านล่างของการอาร์คเนี่ยมันก็คือตะกั่ว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ดูเลยแล้วกันว่าข้างล่างนี่มันคือตะกั่วจริงไหมนี่นี่เห็นไหมรอยอาร์คใช่ไหมครับรอยอาร์คนี่จุดกลมๆนี่ นะครับจุดกลมๆนี่คือรอยอาร์คนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าด้านล่างเนี่ย มันเป็นตะกั่วใช่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นตะกั่วนั่นแสดงว่าเราก็สามารถเชื่อมได้นี่ทุกคน มันไม่ได้มีความจำเป็นต้องซื้อเครื่องอาร์คมานี่ครับ ถูกไหม แค่เราทำการโจทย์มันก็คือทำยังไงก็ได้ให้แบตเตอรี่ติดนะครับ กับ ตัว ขั้วแบตแค่นั้นเอง เออเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าด้านล่างนี่เป็นตะกั่วจริงหรือเปล่า นะครับ หลายๆคน เอ่อ อยากจะซื้ออันนี้อันนี้ไม่ว่านะครับสำหรับคนที่งบน้อยเนี่ย โอเคเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นี่เพื่อนๆคิดดูนะครับที่อาร์คแบตเนี่ยเราสามารถเชื่อมตะกั่วได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ติดตะกั่วนะ นี่อยากจะเห็นอะไรนะด้านล่าง นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม มันคือตะกั่วดีๆนี่เองเลยครับ มันไม่ใช่ว่าเขาจะมาอาร์คติดกับไอ้นี่ไอ้ ไอ้ขั้ว แบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถ ทำได้เลย นะครับเชื่อมได้เลยครับ อ่ะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย ของเก่ามันเป็นแบบนี้เราก็ตัดดิอ่ะผมจะตัดแล้วผมจะเชื่อมให้ดู นะครับผมตัดจุดอาร์คนี่ออกนะ ทุกคน ผมจะตัดจุดอาร์คนี่ออก แล้วถามว่าเชื่อมได้ไหมทำไมมันจะเชื่อมไม่ได้ล่ะครับทุกคนมันอยู่ที่หัวแรงเรานี่แหละครับนี่ตัดซะเลย คือดราม่ากันเยอะมากครับคือใครจะซื้อผมผมผมไม่ห้ามนะทุกคน อันนี้ใครจะซื้อผมไม่ห้ามนะครับแต่เราต้องมองโจทย์ให้ออกนะครับว่า เราจะทำเนี่ยทำเพื่ออะไร นะครับสำหรับคนที่งบน้อยแบบเนี้ยเนี่ยเอาโอเค ผมตัดออกแล้วนะครับนี่ผมจะมา ถ้าผมไม่มีเครื่องอาร์คแบต จะให้ทำยังไงอ่ะทีนี้ อ่าเนี่ยผมก็จะเชื่อมเลย ถามว่ามันติดไหมเนี่ยเพื่อนๆดูครับติดไหม อืม เนี่ยแบตเตอรี่ก็นี้ใช้ได้อีกไหมครับทำไมจะใช้ไม่ได้อะทุกคนนี่ มันก็ติดแน่นเหมือนกันนี่ดึงก็ดึงไม่ออก นะครับยังไงมันก็ใช้ได้ โจทย์มันก็คือว่า ทำยังไงก็ได้ให้แบตเตอรี่เนี่ยมันติดกับตัวนี้ นะครับโจทย์มันคืออย่างนั้น ไอ้ที่เขาอาร์คนี่คือโรงงานเขามาตรฐาน นะครับมันอยู่ในโรงงานให้เขามานั่งเชื่อมมือมันก็เสียเวลา เข้าใจไหมทุกคน เออมันอาจจะเปลืองตะกั่วหรือเปลืองอะไรก็แล้วแต่แต่ผลสุดท้ายปลายทางด้านล่างของตัวอาร์คเนี่ยมันก็คือตะกั่ว นะครับเราต้องตีโจทย์ให้แตกสำหรับท่านที่งบน้อย ไม่มีเครื่องอาร์ค ก็ใช้หัวแรงไป ส่วนท่านใดอยากจะซื้อเครื่องอาร์ค นะครับก็ซื้อไป แต่สำหรับผมมุมมองผมคือ คือคือไม่จำเป็นก็ได้ครับ เพราะว่า เครื่องมือนั้นมันมันแค่จิ้มไปนี่อย่างเดียวมันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลย นะครับประมาณนี้เลยทุกคนเรื่องอาร์คแบตเตอรี่เนี่ย สามารถปรับใช้ได้ทุกตัวครับปรับใช้ได้ทุกรุ่นทุกตัวเลย นะครับมันไม่มีความจำเป็นเลยนะผมว่าเนี่ย นะครับถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับนี่จุดอาร์คเดิมด้านล่างมันก็คือตะกั่ว ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดพี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่านะ แต่ผมมองว่าเฮ้ย เครื่องมือที่เราซื้อมานี่มันต้องก่อเกิดประโยชน์ให้สุด นะครับ หลายๆคนบอกว่าใช่สิไอหมีไม่เคยทำไม่เคยทำได้ยังไงครับแบตเตอรี่มันจะมีสายยาวๆออกมา นึกออกไหมครับแล้วเอาขั้วเดิมมาตัดแล้วก็ไปอาร์คซ้ำบนเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเชื่อมไง เข้าใจไหม เออเหมือนจะดูดีอะพูดเหมือนจะดูดีต้องมีที่อาร์คนะครับ ต้องมีที่อาร์คแบตเตอรี่จะได้ไม่เสื่อมไม่เกี่ยวครับผลสุดท้ายปลายทางดูของเดิม ด้านล่างมันก็เชื่อมมาเหมือนกัน มันก็มีตะกั่วเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าของเดิมเราแกะมาปุ๊บมันไม่มีตะกั่วเลย มันมีแต่รอยอาร์คอันนี้ผมเชื่อ เข้าใจนะทุกคนฟังให้จบนะครับ เข้าใจเจตนาผมนะครับน้องครับน้อง เพิ่งทำร้านใหม่ ทุนยังน้อยอยู่ ถ้าเป็นไปได้ถ้างาน เอ่ออาร์คแบตมันเยอะก็ซื้อซะแต่ถ้างานมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ใช้ตะกั่วไปก่อน นะครับมันใช้ได้เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าพอใช้ตะกั่วแล้วแบตมันจะเสื่อม พออาร์คแล้วแบตมันจะไม่เสื่อมไม่ใช่ครับ นะโอเคประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ